หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเจ็ด สระเอียนะคะ อ่ะ เหลือสองสระสุดท้ายก่อนที่เราจะเปิดเทอม เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไปเป็นสระเอีย อืม เดี๋ยวมาอ่านนิทานกันก่อน อ่านนิทานเพื่อไปตอบคำถาม ไก่แจ้กับเหยี่ยว เรื่องไก่แจ้กับเหยี่ยวนะคะ ไก่แจ้สองตัวตีกันเพื่อแย่งที่หากิน ไก่แจ้ตัวที่แพ้หนีเข้าไปซ่อนในยุ้งข้าว ไก่แจ้ตัวที่ชนะบินขึ้นไปโก่งคอขัน โอ้โห มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยวะนักเรียนมีเสียงไก่จริงๆด้วย อยู่บนกำแพงด้วยความลำพองใจ เหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังบินหาเหยื่อ เห็นไก่แจ้ตัวที่ชนะ จึงคาบไปกิน นี่จึงโฉบคาบไป อ่ะ อ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปตอบคำถามนะคะ มันจะมีให้ตอบคำถามในแบบฝึกเนาะ สรุปไอ้ตัวที่ชนะโดนคาบไปกินเฉยเลย อ่ะ ต่อไปเป็นสระเอีย อ่ะ วิธีเขียนสระเอียนะคะ อันดับแรก หัว เขียนหัวสระเอขึ้นมาก่อนแบบนี้ เอาใหม่นะ ชึบ แบบนี้ แล้วก็ อ่ะ สมมุติคุณครูจะเขียนกอเอียเกีย กอไก่สระอี ยอยักษ์ แบบนี้ จะเขียนคำไหนให้เอาตัวพยัญชนะ ตัวพยัญชนะก็คือตัวหนังสืออะ มาใส่ไว้ตรงกลาง โอเคไหมคะ อ้าว ทีนี้เราไปอ่านกันเลย เด็กๆเปิดหน้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะคะ ในหนังสือเล่มสีทอง อ่ะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูเลย ปอ เอีย เปีย เด็กๆเห็นจุดสีแดงไหมคะ จุดสีแดงเปรียบเสมือนนิ้วของคุณครูนะ คุณครูใช้ปากกาเมาส์ชี้นะคะ อ้าว ลอ เอีย เลีย ขอ เอีย เขีย เขียไม่เอก เขี่ย ตอ เอีย เตีย เตียไม้โท เตี้ย กอ เอีย เกีย ชอ เอีย เชีย ซอ เอีย เซีย สอ เอีย เสีย ฮอ เอีย เฮีย พอ ลอ เอีย เพลีย เออ คำนี้อ่อนเพลีย ไม่สบายรู้สึกอ่อนเพลีย ต่อไป งอ เอีย เงีย เงียไม่เอก เงี่ย เงี่ยหูฟังอ่ะ อยากได้ยินคนนั้นอ่ะ เขากระซิบว่าอะไรกัน ไหนลองเงี่ยหูฟังซิว่าจะได้ยินไหม เออ ต่อไป นอ เอีย เนีย เนียไม่เอก เนี่ย ตอ เอีย เตีย เตียไม่เอก เตี่ย เตี่ยคือคนจีน คนจีนเขาจะเรียกพ่อว่าเตี่ย บอเอียเบีย เบียไม้โทเบี้ย พอลอเอียเพลีย เพลียไม้โทเพลี้ย เพลี้ยที่มันเกาะอยู่กับพวกผลไม้อะนักเรียนตัวสีขาวๆอ่ะ ต่อไป ฉอลอเอียเฉลีย เฉลียไม้เอก เฉลี่ย เออ สมมติมีส้ม มีส้มอยู่ห้าลูก นักเรียนเฉลี่ยแบ่งกันให้เท่าๆกัน แบบเนี้ยเฉลี่ย ต่อไป เอาไก่เจ้ขันไม่เลิกเลยนักเรียน ทอเอียเทีย เทียนอเทียน คอเอียเคีย เคียวอเคียว สอเอียเสีย เสียมอเสียม ขอเอียเขีย เขียงอเขียง ขอเอียเขีย เขียดอเขียด กวอเอียเกวีย เกวียนอ เกวียน อืม สมัยก่อนเขาจะใช้เกวียนในการเดินทาง หรือบรรทุกสิ่งของ แต่ก่อนมันไม่มีรถไง เขาก็จะใช้เกวียนเป็นยานพาหนะ เดินทางไปไหนก็ใช้เกวียน ใช้วัวลาก ใช้วัวควายลาก เอาต่อไป ปอเอียเปีย เปียกอเปียก รอเอียเรีย เรียกอเรียก อ่านตามเลยนะคะ ชอเอียเชีย เชียงอเชียง บอเอียเบีย เบียงอเบียง สอเอียเสีย เสียงอเสียง อเอียเอีย เอียงอเอียง กอเอีย โทษทีค่ะ ขอเอียเขีย เขียนอเขียน นอเอียเนีย เนียนอเนียน จอเอียเจีย เจียนอเจียน พอเอียเพีย เพียนอเพียน รอเอียเรีย เรียนอเรียน วอเอียเวีย เวียนอเวียน กอเอียเกีย เกียบอเกียบ งอเอียเงีย เงียบอเงียบ ชอเอียเฉีย เฉียบอเฉียบ รอเอียเรีย เรียบอเรียบ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องกระดกลิ้น ลอเอียเลีย เลียบอเลียบ สอเอียเสีย เสียบอเสียบ จอเอียเจีย เจียมอเจียม นอเอียเนีย เนียมอเนียม ปอเอียเปีย เปียมอเปียม เปียไม้เอกเปี่ยม อเอียเอีย เอียมอเอียม เอียไม้เอกเอี่ยม ตอรอเอียเตรีย เตรียมอเตรียม ฉอเอียเฉีย เฉียดอเฉียด บอเอียเบีย เบียดอเบียด อเอียเอีย เอียดอเอียด ดอเอียเดีย เดียวอเดียว ขอเอียเขีย เขียวอเขียว จอเอียเจีย เจียวอเจียว อ่ะ จบที่ไข่เจียว ต่อไปคำสองพยางค์ ตออะตะ กอเอียเกีย เกียงอเกียง ตะเกียง ตออะตะ กอเอียเกีย เกียบอเกียบ ตะเกียบ ตออะตะ พอเอียเพีย เพียนอเพียน ตะเพียน นออะนะ นะกอนัก ถ้าเจอไม้หันอากาศแบบนี้คุณครูเคยบอกว่าให้ออกเสียงเหมือนเป็นสระอะใช่ไหม เออ มันสะกดนออะนะ นะกอนัก รอเอียเรีย เรียนอเรียน นักเรียน ต่อไป ผอโอผผมอผม กอรอเอียเกรีย เกรียนอเกรียน ผมเกรียน อ่ะ ต่อไป กออุกุ กุนอกุล ชอเอียเชีย เชียงอเชียง กุนเชียง ขอไอไข ไขไม้เอกไข่ จอเอียเจีย เจียวอเจียว ไข่เจียว กออัวกัว กัวยอกวย กวยไม้จัตวาก๋วย ตอเอียเตีย เตียวอเตียว เตียวไม้จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว กอเอียเกีย เกียวอเกียว เกียวไม้โทเกี๊ยว นออำนำ นำไม้โทน้ำ เกี๊ยวน้ำ อืม เคยกินเกี๊ยวน้ำไหมคะ เคยเนาะ อ่ะ ลองอ่านประโยค ชาวนาเกี่ยวข้าว แม่ชอบรับประทานเกี๊ยว เด็กเข้าแถวเป็นระเบียบ อ้าว สระเอียจบแล้ว ต่อไปเป็นสระเอือ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเลยนะจ๊ะ